ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมา เย็บกางเกงสแล็กผู้ชายอีกรอบหนึ่งนะครับ กางเกงตัวนี้สำหรับเด็กโตนะครับ อาจจะประมาณอายุ สิบสอง ประมาณนี้นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ เริ่มแรกเราก็รีดอะไหล่กระเป๋าก่อนนะครับ โดยใช้กาวแป้งเปียกนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาแปะอะไหล่กันนะครับ ใช้กาวแป้งเปียก ติดด้านในอีกทีนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารีดติดกันนะครับ ครับ รีดติดโดยให้คลิปตรงกันแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็รีดโดยไม่กดไอน้ำนะครับ รีดแห้งนะครับ ครับ ก็จะติดแบบนี้นะครับ พอติดแล้วก็สามารถกดไอน้ำได้นะครับ อีกชิ้นนึงก็คือสาบกระเป๋านะครับ สาบปากกระเป๋า สาบปากกระเป๋าเราจะพับแค่ด้านเดียวนะครับ เมื่อกี้พับสองด้านผิดนะครับ พับด้านเดียวเสร็จแล้วก็วาง ให้ตรงกับปากกระเป๋านะครับ แล้วก็รีดแห้งนะครับ ถ้าติดแล้วก็สามารถกดไอน้ำได้นะครับ ครับ ต่อไปเราก็จะเย็บอะไหล่ติดกับผ้ากระเป๋านะครับ เย็บขนาด หนึ่งทับสิบหก นะครับ หนึ่งร่องตีนผีเท่านั้นนะครับ อย่าเย็บใหญ่กว่านี้นะครับ แล้วก็เย็บยึดด้านข้างด้วยนะครับ ครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปก็เย็บสาบ ปากกระเป๋านะครับ สาบตัวนี้เราเย็บด้านใน หนึ่งทับสิบหก นะครับ ส่วนด้านนอกก็ เย็บริมนะครับ หลังจากนั้นก็ นำสาบปากกระเป๋านะครับ มาวางนะครับ ครับ เจาะเลยนะครับ เย็บมาถึงรอยขีดปากกระเป๋าล่างนะครับ ครับ เสร็จแล้วก็ย้ำนะครับ หักออกมานะครับ ใช้กรรไกรคลิปนะครับ ให้ถึงมุม หลังจากนั้นก็ทับคิ้วปากกระเป๋านะครับ ทับคิ้วหลบ ไปทางสาบผ้ากระเป๋านะครับ พอทับคิ้วเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเย็บก้นกระเป๋าก่อนนะครับ เย็บก้นกระเป๋าโดยกลับด้านในออกมาด้านนอกนะครับ เสร็จแล้วก็เย็บ รอบหนึ่งก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ เย็บด้านที่ถูกอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ เราจะเย็บมาแค่ถึงสาบนะครับ ไม่เย็บสุดนะครับ ถ้าเราเย็บสุดเราอาจจะทำงาน ขั้นตอนต่อไปได้ยากนะครับ หลังจากนั้นก็กลับออกมานะครับ เสร็จแล้วก็ใช้เหล็กแหลมนะครับ งัดมุมออกมาให้สวยนะครับ หลังจากนั้นทับคิ้วอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณ หนึ่งแปด นะครับ ครึ่งตีนผีนะครับ ครับครึ่งตีนผีตลอดแนวนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็ทับคิ้วปากกระเป๋านะครับหนึ่งกระเบียดนะครับหนึ่งตีนผีนะครับ ตลอดแนวนะครับ การทับคิ้วตัวนี้ถ้าเราไม่รีดจะไม่สวยเลยนะครับ ยิ่งผ้าตัวนี้เป็นผ้าวาเลนติโนนะครับ จะมีความยืดเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้อง ระมัดระวังในการเย็บนะครับเพราะว่าตีนผีจะไล่ผ้านิดนึงนะครับ ครับเย็บลงมาจนถึงที่เราคลิปนะครับ ย้ำแล้วก็ตัดได้นะครับ ครับเย็บเลยออกมานิดนึงก็ได้นะครับเย็บหักมุมออกมานะครับ ครับเสร็จแล้วก็หักออกมา ครับตัวนี้เดี๋ยวเราจะต้อง มายึด ผ้ากระเป๋าอีกทีนะครับ วางผ้ากระเป๋าให้เรียบนะครับยึดด้านบนด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับ การวางผ้ากระเป๋าให้เรียบนะครับเราจะทำส่วนอื่นๆต่อไปได้สวยงามนะครับลูบผ้ากระเป๋าให้เรียบเสมอนะครับ เย็บตรงมุมที่เราคลิปนะครับยึดนิดนึงนะครับ ตัวนี้เราเจาะกระเป๋าหน้าเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็ตี จีบหลังนะครับ จีบด้านหลังเราจะตีจีบ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะปากกระเป๋าต่อนะครับเจาะกระเป๋าหลังนะครับ ครับต่อไปเราก็ทำการ ตีจีบทั้งสองข้างนะครับ ตีจีบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ครับผ้ากระเป๋าหลังยาวแปดนิ้วอ่าสิบแปดนิ้วนะครับกว้างเจ็ดนิ้วนะครับ ครับเราก็ตีจีบให้เรียบร้อยก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไป ขีดเรียบร้อยแล้วเราก็จะเจาะกระเป๋าหลังนะครับ กระเป๋าที่เจาะวันนี้เป็นกระเป๋าลิ้นเดียวนะครับ ด้านบนก็จะเป็นผ้าผืนใหญ่แบบนี้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะ เย็บยึดให้อยู่ด้านในกระเป๋าเลยนะครับ ครับถ้าลิ้นผ้ายาวกว่าแล้วก็เจียนออกนิดนึงนะครับ หรือไม่งั้นก็ กลับ ขึ้นไปนะครับ แหวกให้ลิ้นผ้า แหวกขึ้นไปด้านบนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราขีดเส้นให้ยาวนิดนึงนะครับ จะได้เจาะง่ายขึ้นนะครับ เราจะแหวก ผ้าที่เป็นด้านบนนะครับขึ้นไปนะครับ วาง ลิ้นกระเป๋าด้านล่างนะครับให้ใหญ่เท่าที่เรา ขีด ที่จะผ่าไว้นะครับ ผ้าตัวนี้ค่อนข้างย่นนะครับ ผ้าวาเลนติโนตีนผีจะไล่นิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นต้องใช้กระดาษรองเย็บนะครับ เราจะแหวกผ้าที่เป็นลิ้นด้านบนขึ้นไปให้หมดนะครับ อย่าให้ติดนะครับ ไม่งั้นจะเหลือเป็น เศษผ้าติดกับลิ้นล่างนะครับ ซึ่งจะไม่สวยนะครับ ครับเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะไปตัดแหวกนะครับ การตัดแหวกเราจะตัดจากด้านบนนะครับ เพราะผ้าตัวนี้หนามากนะครับ เรา รีดกาวทั้ง ตัวผ้ากางเกงนะครับ เป็นรีด กาวที่เป็น กาวเยลซี่นะครับ แล้วก็รีด ผ้ากระเป๋านะครับ ติดด้วยกาวแป้งเปียกนะครับ ผ้าตรงนี้ก็จะหนานิดนึงนะครับ เราคลิปให้เป็นมุมแบบนี้นะครับ คลิปให้เป็นมุมทั้งสองด้านนะครับ คลิปให้ชิดกับเส้นด้ายนะครับ แต่ไม่ตัดเส้นด้ายนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็นำสาบแล้วก็ ผ้าสาบรองนะครับ กลับเข้าไปด้านในนะครับ กลับทุกอย่างเข้าไปด้านใน ก็จะได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจัดระเบียบนิดนึงนะครับ ครับ พอจัดระเบียบเรียบร้อยใช้ไขควงนะครับ ดันมุมผ้าเข้าไปด้านในนะครับ ดันมุมผ้าที่เราตัดเป็นสามเหลี่ยมนะครับ เข้าไปด้านใน จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะ ทับคิ้วปากกระเป๋าล่างก่อนนะครับ จัดระเบียบให้ดีนะครับ แหวกผ้า ที่เป็น ลิ้นกระเป๋าด้านบนนะครับ ที่เป็นสาบรองนะครับ ขึ้นไปด้านบนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการทับคิ้วปากกระเป๋าล่างก่อนนะครับ กระเป๋าลิ้นเดียวเรามักจะเจาะกันแบบนี้นะครับ ซึ่งจะง่ายกว่ากระเป๋าสองลิ้นนะครับ ทับคิ้วหนึ่งทับสิบหกนะครับ หนึ่งร่องตีนผีตลอดแนวนะครับ แหวกทับให้สวยงามนะครับ ครับ ถ้าตีนผีไล่ผ้าอาจจะต้องใช้กระดาษรองเย็บนิดนึงนะครับ หลังจากนั้นก็จัดระเบียบให้ดีนะครับ หลังจากนั้นเราจะทับคิ้วปากกระเป๋าบนนะครับ โดยทับคิ้วหลบไปทางสาบหลบนะครับ ทับหลบไว้ในปากกระเป๋านะครับ ทับหลบไปก่อนนะครับ ครับจัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ เย็บยึดตัวที่เราตัดเป็นสามเหลี่ยมด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับดึงออกมาให้สุดนะครับ เสร็จแล้วก็ยึดด้านในก่อนนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้มีขี้ด้ายเหลือนะครับ ดึงลิ้นนี่ออกมาให้สุดนะครับ หลังจากนั้นก็จัดระเบียบให้ดีนะครับ เสร็จแล้วก็เย็บยึดด้านในนะครับ หลังจากนั้นเราจะยึดข้างปากกระเป๋าด้านนอกนะครับ ตัดขี้ด้ายให้หมดนะครับ ปากกระเป๋าด้านนอกเราจะยึดแค่ด้านข้างนะครับ ด้านบนเราจะไม่ยึดนะครับ จัดระเบียบให้ดีนะครับ อย่าให้ปากกระเป๋าเบี้ยวนะครับ ครับย้ำให้สนิทนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีจักรแซก จักรซิกแซกนะครับ ก็อาจจะไปแซกมุมปากกระเป๋าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้ง่ายนะครับ หลังจากนั้นตัดสาบผ้ารองให้เล็กกว่าผ้ากระเป๋า ประมาณสัก หนึ่ง หนึ่งสี่หรือหนึ่งกระเบียดก็ได้นะครับ เพราะเราจะห่อปากกระเป๋าอีกทีนะครับ ผ้ากระเป๋าผืนนี้ มีความยาวอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะครับ แต่ก็ยังแทบไม่พอนะครับ ตัวนี้เป็นกางเกงเด็กโตนะครับ อายุประมาณสิบเอ็ดปีนะครับ ความสูงก็ไม่ได้มากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะตัดยาวแค่สามสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ถ้าประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ก็อาจจะต้องตัดยาวถึง สามสิบสามถึงสามสิบสี่ นิ้วนะครับ เด็กผู้ชายช่วงนี้ก็จะโตช้ากว่าเด็กผู้หญิงนะครับ การวัดสัดส่วนเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในการ ตัดกางเกงนะครับ จะต้องวัดสัดส่วนให้แม่นยำนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ตัดได้ไปก่อนนะครับ มาห่ออีกด้านหนึ่งนะครับ ห่ออีกด้านหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะ เย็บสามเหลี่ยมด้านบนนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะเย็บสาบด้านในนี้ก่อนนะครับ สาบด้านในก็เย็บเท่าที่เย็บได้นะครับ แค่ยึดให้ติดปากกระเป๋าก็พอนะครับ ให้เย็บให้ติดผ้ากระเป๋าแค่นั้นก็พอนะครับ ไม่ต้องเย็บยึดอะไรมากนะครับ เพราะตัวนี้อยู่ในผ้ากระเป๋าอยู่แล้วนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ สิ่งสำคัญก็คือเย็บให้ตรงแค่นั้นเองนะครับ หลังจากนั้นก็ห่อผ้ากระเป๋าต่อนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดแบบนี้ก็สามารถเปิดผ้ากระเป๋ายึด ใต้ปากกระเป๋านิดนึงก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ แต่ตัวสาบรองตัวนี้เราจะไม่โพ้งนะครับ เพราะอยู่ในผ้ากระเป๋าแล้วนะครับ ยังไงก็มองไม่เห็นนะครับ แล้วก็ไม่มีส่วนที่จะลุ่ยอีกแล้วนะครับ เพราะเรายืดขอบแล้วนะครับ หลังจากนั้นเย็บสามเหลี่ยมด้านบนผ้ากระเป๋านะครับ เย็บเป็นสามเหลี่ยมให้สวยงามนะครับ ครับ อาจจะหักมุมลงมาเก็บตรงมุมนี้อีกนิดนึงนะครับ ครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ ครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะยึดผ้ากระเป๋านี้ติดตัวกางเกงนะครับ ผ้ากระเป๋านี้สูงไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะยึดตามรอยที่เราตีจีบหรือตีเกล็ดนะครับ ครับ ยึดประมาณ สี่ห้า ฝีเข็มก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปรีดปากกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็ต่อด้านข้างได้เลยนะครับ ต่อด้านข้างโดยนำคลิปให้ตรงกันนะครับ ทำคลิปให้ตรงกันเสร็จแล้วก็เย็บตามชิ้นหลังที่เราขีดชอล์กไปเลยนะครับ ชอล์กตัวนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เวลาที่เราประกอบด้านข้างนะครับ ตัวรอยชอล์กก็จะมาวางตรงที่เราคลิป หักมุมตรงด้านข้างพอดีนะครับ เสียงน้องไก่ก็มานะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ต่อด้านข้างให้เรียบร้อยนะครับ นำไปรีดแบะตะเข็บให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อที่จะไปทำขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะติ๊ก จุดที่เราจะวางหูนะครับ ด้านหลังจะห่างจากรอยคลิปเข้ามาประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ครับ ติดหูให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะครับ วัดเหมือนกันเลยนะครับ กางเกงนี้จะมีหู อยู่หกหูนะครับ ข้างละสาม แต่หัวหน้าจะต้องติดตรง เส้นกลางหน้านะครับ ซึ่งจะพับ แล้วทำการติดให้สวยงามพอดีนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ทำการเข้าขอบเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบขอบวัดขอบนิดนึงนะครับ ครับ เป็นขอบชิ้นนี้นะครับ ชิ้นเมื่อกี้เป็นขอบด้าน ซ้ายนะครับ ตัวนี้เป็นด้านขวานะครับ ครับ แล้วก็วางคลิปให้ตรงกันนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าขอบมาได้เลยนะครับ ครับเย็บขอบมา ตาม ผ้ากาว ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นผ้ากาวนะครับ ไม่ใช่เคมีแข็งนะครับ ตัวนี้เป็นผ้ากาวแข็งนิดนึงนะครับ ผ้ากาวขึ้นทรงนะครับ ครับ สังเกตว่าขอบเขาก็จะใหญ่กว่าตรงที่เรายึดหูนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นรอยยึดหูก็จะไม่โผล่ออกมานะครับ ครับ เราจะยึดแค่นี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะเข้าซิปก่อนนะครับ ซิปเราจะยืดซิปขึ้นไปอีกประมาณ ครึ่งนิ้วนะครับ เราจะเย็บโดยคว่ำซิปลงก่อนนะครับ คว่ำซิปลง เย็บกับรอยช็อคนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็นำสาบมาวางนะครับ แล้วก็เย็บทับคิ้วด้านบนอีกทีนะครับ การเข้าซิปแบบนี้จะเป็นการเข้าซิปแบบช่างเทเลอร์นะครับ ไม่ใช่การเข้าซิปแบบ ช่างที่เราทำกันทั่วไป ไม่เหมือนกับการที่ผมเปลี่ยนซิปทุกครั้งนะครับ เปลี่ยนซิปทุกครั้งผมจะเข้าซิปฝั่งซ้ายก่อนนะครับ แล้วมาเย็บฝั่งขวานะครับ แต่การเย็บแบบนี้จะเป็นการเย็บแบบช่างเทเลอร์นะครับ ก็คือจะเย็บฝั่งขวาก่อน แล้วมาติดฝั่งซ้ายทีหลังนะครับ หลังจากนั้นก็ เข้าขอบเพิ่มนะครับ ขอบตัวนี้เดี๋ยวจะมีการต่ออีกทีหนึ่งนะครับ จะมีการต่อขอบอีกทีนะครับ เพราะว่า ผ้าตัวนี้ไม่พอนะครับ คือถ้าเราใช้ขอบตัวนี้เลยก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะ ไม่สามารถวนหัวแบบนี้ได้นะครับ ครับ ต่อไปเราก็เข้าขอบอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้เราจะเข้าขอบไปเลยนะครับ ตรง จุดวางซิป เดี๋ยวเราจะใช้คัตเตอร์เลาะนิดหน่อยนะครับ ก็สามารถเข้าซิปได้เลยนะครับ ครับ เย็บไปจนสุดเลยนะครับ ตัวขอบด้านในผมใช้ผ้าซับในสูตรนะครับ ในการรองนะครับ ครับ ใช้นิ้วกรีด ให้เรียบนะครับ ให้รอยเย็บเรา ยัดเข้าไปในขอบให้หมดนะครับ หลังจากนั้นวนหัวตัดได้เลยนะครับ ด้านนี้จะวนหัวแบบตัดนะครับ ตัดผ้าส่วนเกินทิ้งนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการกลับหัวออกมาได้เลยนะครับ ใช้เหล็กแหลมในการงัดมุมให้สวยงามนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ เย็บใต้ท้องขานะครับ เย็บตะเข็บใต้ท้องขาแล้วนำไปรีดแบะให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะครับ เมื่อรีดแบะเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเอาด้านที่เป็นสับซิปด้านซ้ายนะครับ เอาด้านในออกนะครับ แล้วสับด้านขวาก็เอาด้านนอกออกนะครับ หลังจากนั้นก็นำมาชนกันแบบนี้นะครับ บางท่านก็ถนัดเอาฝั่งซ้ายเข้าด้านใน บางท่านก็ถนัดเอาฝั่งขวาเข้าด้านในนะครับ ไม่ผิดนะครับ สามารถทำได้ ใช้เข็มหมุดกลัดตามจุดไปจนถึงขอบด้านหลังเลยนะครับ จุดสำคัญก็คือขอบด้านหลังจะต้องตรงกันนะครับ ขอบด้านหลังตัวนี้จะต้องตรงกันนะครับ วัดให้ดีนะครับ เสียงน้องไก่ก็มานะครับ ทนฟังนิดนึงนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเข้าเป้านิดนึงนะครับ เข้าเป้าเสร็จแล้วเราก็จะเข้าซิปต่อนะครับ เข้าซิปต่อโดยวางสับซิปด้านขวานะครับ วางกระรอยพับซิปด้านซ้ายได้เลยนะครับ เย็บขึ้นมาจนสุดขอบ ย้ำแล้วก็ตัดด้ายไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นใช้คัตเตอร์เลาะรูนิดนึง แล้วก็ใช้ไขครับ ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ หาวิธีไหนก็ได้นะครับ ที่จะยัดขอบเข้าไปให้ได้ ยัดซิปเข้าไปให้ได้นะครับ ใช้ไขควงยัดก็ได้นะครับ ตัวนี้จะยัดยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าซิปเราใหญ่แล้วก็แข็งนะครับ ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ ครับ พยายามยัดเข้าไปให้ได้นะครับ อาจจะใช้ไขควงช่วยหรือดึงด้านในก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน หลังจากที่ยัดเข้าไปได้นะครับ เราก็จะทับตัวนี้เราจะทับบนขอบได้เลยนะครับ ก่อนที่จะถึงฟันซิปนะครับ เราจะดึงฟันซิปให้ดุ้งขึ้นนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะใส่ได้สวมสวมใส่ได้สบายนะครับ หลังจากนั้นเราจะนำตะขอมากดให้เป็นรอยนะครับ หรือถ้ากดทะลุได้ก็ทะลุเลยนะครับ ถ้ากดแล้วไม่ทะลุเราสามารถที่จะกดให้เกิดรอย เสร็จแล้วก็ใช้ที่เลาะได้เจาะนิดหน่อยนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นตะขอเกี่ยวนะครับ เราจะต้องรองด้วยไม้บรรทัดเสมอนะครับ หลังจากนั้นใช้ก้อนทองเหลืองนะครับ กดบี้ลงนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องตอกนะครับ แต่แรงผมอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ ก็อาจจะต้องตอกนิดหน่อยนะครับ ครับ หลังจากนั้นก็เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราก็จะติดตะขอตัวเมียด้านซ้ายนะครับ ตะขอตัวเมียติดตรงไหน ติดตรงรอยเย็บเลยนะครับ รอยเย็บติดซิปนะครับ ที่เราทับคิ้วด้านบนนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ตัวล็อกด้านในนะครับ ใส่นะครับ เสร็จแล้วก็ใช้แท่งทองหนึ่งบี้ได้เลยนะครับ ตอกนิดหน่อยก็ได้นะครับ ครับพอเสร็จแล้วก็ลองเกี่ยวดูนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะต่อขอบหลังนะครับ จากที่เราเย็บไว้นะครับ ต่อขอบหลัง เมื่อขอบตรงกันแล้วการต่อก็จะง่ายนะครับ ต่อขอบหลังให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็เจียนผ้าส่วนเกินนะครับ เจียนผ้าส่วนเกิน เจียนผ้ากาวแข็งออกนะครับ เพื่อไม่ให้ค้ำเอวจนเกินไปนะครับ ผ้ากาวแข็งตัวนี้เราจะนำไปรองตะขอฝั่งขวามือนะครับ ซึ่งจะค้ำเอวได้นะครับ ถ้าเราไม่เจียนออก ถ้าเราไม่ลองผ้ากาวแข็งแบบนี้นะครับ หรือผ้าเคมีแข็งนะครับ ตะขอก็จะค้ำเอวนะครับ ครับ ใช้นิ้วกรีดให้เรียบแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็พับนะครับ พับเสร็จแล้วก็สามารถทับคิ้วมาได้เลยนะครับ การเย็บซับที่เป็นผ้ารองขอบด้านในนะครับ เราจะเย็บไม่สุดนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้ขอบด้านในให้ตัวได้เล็กน้อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ขอบตึงจนเกินไปนะครับครับ พับขอบ พับขอบส่วนเกิน เข้าไปด้านในขอบให้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการเย็บนะครับ แต่เราจะไม่เย็บผ่านมาเลยนะครับ เราจะเย็บอีกด้านให้เหมือนกันนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการโค้งซิปนะครับ การโค้งซิปก็โค้งพอสวยงามนะครับ ประมาณนิ้วหรือนิ้วหนึ่งสี่กำลังสวยนะครับการโค้งซิปผมจะใช้ความถี่ห่างที่ถี่นิดนึงนะครับ ประมาณสองนะครับ เพื่อให้การเย็บของเราสวยงามนะครับ ครับ เย็บลงมานะครับ ครับเมื่อกี้ติดกระเป๋านิดนึงนะครับ แล้วก็เย็บลงมา เสร็จแล้วก็โค้งซิปให้สวยงามนะครับ มือเราจะต้องคลำหาเม็ดหยุดซิปด้านใต้เสมอนะครับ เพื่อป้องกันเข็มหักนะครับ การที่เข็มหักระหว่างเย็บไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ อาจจะทำให้จักรเรารวนได้นะครับ ครับ หลังจากนั้นก็ยึดสาบด้านในให้ติดกันนะครับ พอยึดสาบด้านในให้ติดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาต่อขอบฝั่งขวานะครับ ขอบหลบนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการวนหัวนะครับ วนหัวตัวนี้จะวนหัวเป็นสามเหลี่ยมนะครับ วนหัวเสร็จแล้วเราก็จะเจียนผ้าส่วนเกินทิ้งนะครับ ตัดมุมนิดหน่อยนะครับ เพื่อเวลากลับออกมาแล้วจะได้สวยงามนะครับ ครับใช้เหล็กแหลมนะครับ งัดออกมาให้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการทับคิ้วตัวขอบที่เราต่อนิดนึงนะครับ ทับคิ้วด้านบนมานะครับ ทับรอบเลยนะครับครับ ทับลงมาด้านล่าง แล้วก็เลยลงมาตรงสาบซิปเลยนะครับ ครับ ย้ำแล้วก็ตัดได้นะครับ ตัดขี้ได้ให้เรียบร้อยนะครับ ด้านนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปการเย็บปิดขอบนะครับ เราจะต้องลองผ้ากาวแข็ง หรือว่าเป็นผ้าเคมีแข็งทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันตัวตะขอค้ำเอวนะครับ เพราะว่าด้านหนึ่งเขามีสาบที่หนาอยู่แล้วนะครับ แต่ด้านนี้มีแค่ผ้าบางๆนะครับ เป็นแค่ผ้าซับใน อาจจะค้ำเอวเรานะครับ ทำให้เวลาสวมใส่ไม่สบายนะครับ ตัดที่ได้เห็นตรงไหนตัดตรงนั้นนะครับ อย่ารอนะครับ จัดระเบียบให้ดีนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการทับคิ้วมันได้เลยนะครับดึงผ้าที่เป็นขอบด้านในให้ตึงนะครับ อย่าให้หย่อนนะครับ ทับออกมาจนสุดเลยนะครับ เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเราจะทำการติดหูนะครับ แล้วเราจะเย็บห่างจากขอบลงมาหนึ่งกระเบียดนะครับ หลังจากนั้นก็พับขึ้นไปแล้วก็เย็บให้ห่างจากขอบครึ่งตีนผีนะครับ การเย็บหูแบบนี้เราจะเย็บด้านในนะครับ หลังจากนั้นพับ ให้เรียบแบบนี้นะครับ กดตรงนี้ให้เป็นรอยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะแหวกลงมาเย็บด้านในเหมือนกันนะครับ การเย็บหูแบบนี้จะเป็นของช่างเทเลอร์นะครับ ซึ่งจะสวยงามมากกว่าที่เราจะเย็บด้านนอกนะครับ พอเย็บเสร็จทุกหูเย็บเหมือนกันนะครับ เย็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปรีดให้เรียบร้อยนะครับ งานก็จะนิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูงานเสร็จนะครับ ครับงานที่เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะครับ ซิปก็สวยงามนะครับ ตรงชายเราจะสอยนะครับ ตัวนี้สอยด้วยจักรนะครับ ผมใช้จักรเย็บในการสอยนะครับ แบบนี้นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆ สวัสดีครับ